สวัสดีครับ ขอโทษที่หายไปนานนะครับ RoV เอาโหมดไหนดีครับ อืมโหมดไหนดีครับทุกคนครับ โหมดไหนดีครับ อ๋อรู้แล้ว หนึ่งหนึ่งไงครับ เออลืมบอกไปครับ ผมอยู่แรง กอนะครับมาดริดแพลตินัมนะครับ หนึ่งหนึ่งแบบสุ่มนะครับทุกคน เจอเลยอย่างง่าย หม้อทอดผมถนัดสุดแล้ว เซตไหน เซต item เซตนี้นี่แหละ ออกของตีป้อม โคตรแรง skin เออ skin แบบเดิมไม่ชอบ skin แบบนี้ดีกว่า ยืนยันไปเลยดีครับยืนยันไปดีครับฟลอเรนติโน น่าจะหยิบอเลนมาครับ จบแล้ว เดี๋ยวฟลอเรนจบแล้ว จบแล้วเอ้ยทำเลยโลเขียว ผมไม่ค่อยเป็นหรอก
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ไม่เป็นไรหรอก โลเขียวเอง เราโลม่วงแล้ว ไม่เป็นไรแล้วนะฮะทุกคนโลมันโลเขียวแล้ว โลเขียวเองเราโลม่วงแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มายืนรอตรงกลางแมป
The face of evil.
ไหนว่าตัวชนะเมื่อทอดวะ ดีนะมีความทัก มีความทักทาย ลำเหรอคิดจะลำคิดถึงคนนี้เลยนะฮะถ้าใครคิดจะลำคิดถึงคนนี้ ไว้ตรงไหนวะเอาตรงนี้แล้วกัน
My life for my
เอาโดนโดนไปดีครับคิดว่าจะรอดเหรอ โดนไปเด้มานี่เด้มานี่มานี่มานี่โดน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 ใบไปเด้โดน skill ใบ โดนไปเด้โดน ulti ไปเด้ โดนไปเด้ ไหนว่าตัวชนะมอทอดวะ โคตรกากอะครับนอน โคตรกากอะครับนอนนอนไหนว่าตัวชนะมอทอด
โตไปนอนที่ของเราเลย
ได้เลย บอกเลยว่าชนะครับน้อน
เออก็เดี๋ยวพอเครื่องปั่นเสร็จแล้วไปปล่อยน้ำให้สัตว์ด้วย
ๆได้ ผอยน้ำเครื่องซักผ้า
แล้วก็พอปล่อยน้ำเสร็จโตก็เอาเข้าเอ่อ
อืม
ที่อบพออบเสร็จอ่ะก็กลับมาใส่ถังเดิม
ได้ ได้เลย จะแก้แค้นนะหิวเหรอ หิวเปล่า หิวเปล่า
Stand your ground.
ห้าห้าโมงครึ่งหรือว่าหกโมงก็กินข้าวเย็นเลย
เย่
Scorching
เอาเย็น คลิปนี้จะลงวันไหน
ห้าโมงก็
คลิปนี้จะลงวันไหนนะ ทุกคนคงจะรอกันแล้วเหรอ คลิปนี้จะลงวันไหนโดนลำ ลำผมไม่โดนหรอก ลำผมไม่โดนหรอก อันติพร้อมแล้วเตรียมหัวแบะ อันติพร้อมหัวแบะแน่นอน มีหัวแบะแบบนี้ มีหัวแบะ อยากโดนหัวแบะเหรออยากโดนหัวแบะนี่โดนโดนอันติเมต มานี่ดิมานี่เดมานี่เดมานี่เหรอ กล้าเหรอ กล้าเหรอ ตืบฮิวเป๊ป ฮิวเป๊ป
Will have order.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียวโห เนี่ยพอดีแบบ ผมอ่อนให้อะครับทุกคน ที่จริงอ่ะมันไม่มีแรงตีผมหรอกผมอ่อนให้นะฮะ ผมเตรียมจองมุรามาสะดีกว่า เตรียมมุรามาสะครับ แล้วไงอะครับพอพอดีแบบคุณมันบางอะแต่ว่าแต่ว่าแบบอือหือ โดนไปเด้โดนไปดิครับโดนไปเด้ โดนไปเด้โดนไปเด้จะลามหมอโดนไปเด้ โดนเด้โดนเด้มุรามาสะมาแล้ว มุรามาสะมาแล้ว ตุ๊บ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 โดน
My life.
อ่อนให้แบบจัดๆอ่ะ เอออ่อนให้จัดๆอะครับผม
Scorching brand.
เดี๋ยวชนะหม้อทอดต้องมาดิ ชนะฟอร์เรนมาก็เยอะ ชนะฟอร์เรนมาก็เยอะเละ มานี่ดิมาสู้กันนอกป้อมดิวะ อ้าวโหไม่กล้าเหรอไม่กล้าสู้นอกป้อมเหรอครับนี่นี่นี่ผมก็จะตีแบบนี้ เนี่ย สองสองเท่ากันไม่เป็นไร เพราะว่าผมอะเป็นตัวแทง มันจะชนะได้ไงใช่ไหมครับทุกคน ใช่ครับใช่ครับเสียน้อยเนื้อคนดูก็ยังรู้เลย คิดไปเอง ป้อมมันตีไม่แตกเลย คุณอยากเอ้ยผมโดนอันติแป๊บอันติผมโหดที่สุดในสามโลก โดนทีเดียวหัวแบะ หัวแบะแน่นอนอ่ะ บอกเลย เฮ้ย เอ เอฟ เค เราอะ เอ เอฟ เค เราอะ
Your ground.
เอ เอฟ เค เราอะ ดู ผมขอก่อนเฮ้ย คุณอยากโดนเปล่า เดี๋ยวเปิดโล่ เปิดโล่หิว หิวเหรอเราอะหิวเหรอเราอะ เราอะหิวเหรอ อืมคนหิวไม่ดีไม่ดีนะคนหิวอะ หิวอะไม่ดีนะครับทุกคนจำคำผมนะหิวอะไม่ดี ตูมโดนอันติทำไมอันติไม่เข้าเลยวะ สงสัยผมซื้อมุรามาสะมานะฮะไม่ได้ซื้ออันอื่น เดี๋ยวมาเด้มาเด้เดี๋ยวหิวเหรอ มานี่มานี่เฮ้ย โกงฮะทุกคนเนี่ย ประจานเลยโกง เฮ้ย ยิงตัวเองอ่อนเองเหรอมั้งเนี่ย อย่าจบป้อม อย่าจบป้อม ถ้าจบป้อมเนี่ยผมจะให้เกมแบนนะครับ ผมเป็นลูกเจมคนที่สองร้อยล้านนะฮะ
Good shall never perish.
เออผมเป็นลูกเจมคนที่สองร้อยล้าน
Holy splendor!
คือแบบ ผมมาเล่นโกงจัดๆอะครับทุกคน มีความเปิดโล่เปิดอะไร โกงเห็นไหมพอดีแบบ late game อะมันโกงฮะทุกคนนะ ฟลอเรนติโน่เนี่ย มันโกงครับ late game อะ เพราะว่าต้นเกมเราโกงแล้วไงมันก็เลยโกงบ้าง late game ให้มันหิว สร้างความเสียหายจริงครับทุกคนความเสียหายจริงไม่มีเลยครับผม ความเสียหายข่าวไม่มีเลย ตูมเปิดโล่ไปไปโอ้โหหิวผมหิวไปครับทุกคนผมหิวไป ตีแตกเลย ผมเน้นออกของตีป้อมไงผมไม่ได้เน้นออกของคิวอะสุดยอดอะ เปลี่ยนดีไหมเนี่ยเปลี่ยนไม่ทันแล้วล่ะครับทุกคนออกมูลามาแล้ว มามีคีไม่เคลียร์เต็มเลยเกมตึงจัดครับทุกคนเกมตึงจัด ตึงจัดเลยฮะ ตึงจัดจัดอะครับทุกคนเฮ้ยนี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่เสีย skill แล้วดิมานี่ดิมานี่ดิ เฮ้ย นี่นี่ไม่โดนดิไม่โดน ไม่โดนดิไม่โดนดิ ไม่โดนดิเปิดโล่เหรอ เฮ้ยเริ่มโกงขึ้นแล้วเว้ยพอมีดาบแดง เหมือนกับว่าแบบผมแย่งเลือดนะฮะ เอามาสิครับอยากโดนก็อ้าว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 ติดอะไรครับอ๋อผมไม่ได้ติดอะไรผมลืมกดปุ่มเดินนะฮะ เดี๋ยวเตรียมหอก Broken Spear นะฮะดูดิใครอะไรวะ มันเลือดเยอะกว่าแต่ผมตีแรงกว่าเฮ้ยหม้อทอดสุดยอดอะ
Scorching brand.
สุดยอดอะครับทุกคนอันนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ มานี่สิฮะมานี่สิฮะหิวไหมอะครับหิวก็มาจัดๆเลยสิครับมาจัดสิครับ เห็นไหมเนี่ยธรรมดาแหละครับ
I will have
มอทอสเนี่ยต้นเกมได้เปรียบ โอเค ผมไปใส่นะ ปิดแล้ว เมื่อกี้ผมไปใส่น้ำเครื่องซักผ้านะฮะอย่าจบอย่าจบอย่าจบ อุ้ย ผมแตก ผมแตกแล้ว แบบนี้โอ้รีบเลยรีบเลยรีบเลย
Holy splendor!
เอา Broken Spear มา โห ไม่เน้นดีกว่าไม่เน้นขอเคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep อย่างเดียว
Stand your ground.
เลือดม่วงคืออะไรครับทุกคนผมไม่รู้ แต่แรงจัดๆเลยอะมันอะ ขนาดผมนี่มีความเสียหายซ้อนอะ แรงจัดๆอะ เกิน โกงเปล่า โกงเปล่า โกงเปล่าเราอะ โกงเปล่า โกงเปล่าเราอะคิวไม่เข้าโกงเปล่า โกงเปล่าเราโกงเปล่าโกงเปล่า ตัวแทงใส่ไปออกของ carry สุดยอดเปล่า ผมนี่แหละ ตัว fighter tank ไปออกของตีแรงสุดยอด เคลียร์ creep หน่อยนะครับผมเห็นไม่ใช่ผมไม่เห็นคุณอะผมเห็นไม่ใช่ผมไม่เห็น เอ เอฟ เค เหมือนกันนะเราอะ สาย toxic นี่เราอะ เอ เอฟ เค เหรอ เอ เอฟ เค เหรอนี่มานี่มานี่มานี่นี่ตามผมมาตามผมมาเออนี่ตามผมมารอ ulti ผม รอ ulti แป๊บ
I have
รออันก่อนรออันผมก่อนผมเคลียร์ creep อยู่ผมไม่ได้เคลียร์คุณ เลย ปึ๊บ โอ้ของเต็ม เต็มเซตโอ้โหทั้งตีแรงกว่าและเลือดเยอะกว่า แต่เกราะเขาเยอะกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกมตึงจัดจัด ตึงจัดจัดอะครับ ตึงจัดจัดอะครับ อยากโดนเป้าครับ อยากโดนอะครับ เออ ความสายจริงไปดิสองพัน ตีแรงว่ะ ตีแรงอะ ตีแรงมาก ตีแรงชิบ ตีแบบโคตรแรงอะ จากแพ้จากพลิกมาชนะเลยเหรอ เก่งเกินนะครับ ตีทีพันนะครับผมอะ อือหือ ตีแรงเกินอะครับ ทั้งอึดและตีแรงครับ เกาะน้อยหน่อยนะฮะ victory โอเคนะฮะ ลืมบอกตอนต้นเลยครับ <laughs> ว่าให้กดไลค์ด้วย ก็จะได้อะไรบ้างนะ ได้อะไรบ้างนะ โห ตีป้อมแรงจัดจัด เออ ยืนยันน่ะ ได้เหรียญร้อยกว่า ได้วอลเลอร์พาด โอ้โห เซียนจัดเลยอะครับ อือหือ ผมชนะฟอร์เรนได้ไงครับเนี่ย สุดยอด ผมออกเอ่อรองเท้าเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มุรามาสะ ออมมี่อาร์ม ความเสียหายซ้อน แล้วก็ ไม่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  แต่ผมขอเพิ่มเพื่อนเขาดีกว่า เขาเก่งดีนะฮะ แล้วผมก็มีดาบแดงตีแรง มี Broken Spear แล้วก็ Broken Spear นะ เอ้ย เดี๋ยว ห้านาที ได้บอ ขอดูประวัติหน่อยดิ Victory ผมมีอะไรให้ดูนะครับ นี่คุณดูนี่นะฮะ ดีฟี่ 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 ดีฟี่นะฮะ อ่า ก็ไม่ต้องด่าผมหรอกนะฮะ เดี๋ยวเซียนก็มา ของผมเป็นคนที่เน้นกายครับ ผมไม่เน้นเอ่อเวท ผมเน้นกายภาพ ผู้เล่นได้ปฏิเสธคำขอเพื่อน อะไรวะ นี่ผมนี่ก็เป็นประมาณเนี้ย นี่เลยของผมนะฮะ ผมมาดูความชำนาญดีกว่า โกหนึ่งโอ้โห โอ้โห ต้องเก็บอีกเพียบ ปฏิเสธหน่อยนะเอาไว้คราวหน้านะ คือพอดีผมเออนั่นไงต้องใส่หนังเครื่องซักผ้า อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะรับรางวัลนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดสับตะไคร้นะฮะ สวัสดีครับ บุยบุยแบะ